พี่เอง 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 ไป อาบน้ำเล่นเริ่มกินกัน
ว้าว ทีมว้าว battle
ไปเลยไปทีมว้าวแล้วแล้ว
โอ้ยหนาวมากเลยอะ หนาวมาก
มันดูสว่างไม่ชอบเลย เร็วดิ เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยเฮ้ย ความสามัคคีอยู่ไหนวะ
ดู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 เท้าดูเท้า
unity อ่ะเฮ้ย
ดูเท้าไอ้น้ำโผล่ น่ารักอ่ะ
ไหน
นี่โผล่ฝั่งนี้ หน้าอะไรไปแย่มากเลย
เร็วเลย
แล้วเอมิกาท่าน้ำนนท์ ให้ว่องเลย
มันอย่างเงี้ย
ดิ
แล้ว I keep a part of you with me
อู้
น้ำเอามา
ยังอีก อ่ะหมูหยองน้ำสลัดเหลืออันเดียวอ่ะรู้แค่นี้แหละ
อดนะเฮ้ย
อดนะเฮ้ย
พี่ก็อาบน้ำดิ
พูดจริงนะไม่ลงนี่อด
พี่กับพี่กับคิวก็อาบน้ำดิ
กินกันต่อ อะไรนะ
ไม่อาบน้ำกันอ่ะ
แกตื่นก่อนไหมอย่างแรก แกลุกขึ้นมาก่อนไหม
เร็ว หมูหยองน้ำสลัดเลยอันเดียวมือก่อนเลย เร็ว
หงายหัวอีก จะนอนอะไรเยอะแยะฮะ
เออ
เพลีย
นอนกินกิน
เพลีย
นอนเยอะตาก็บวม
กิน
มันเพลีย
ตาที่บวมอยู่แล้วก็บวมหนักเลย
เร็วเร็วรีบตื่น
เร็วๆเอมิกาท่าน้ำนนท์
ลุกเลยเนี่ยไม่ลุกปล่อยให้คนแก่รอได้ไงวะ
เออเห็นไหมคิวมายืนรอตั้งนานแล้วเนี่ย
เออคิดดูแล้วกันหน้าตากับอายุอ่ะเอ้ย เดี๋ยว
นอนได้ไงวะเขาเก็บ เวทีปิ้งปองกุ้งกังกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
เออ เร็วๆตื่นเร็วๆข้าวมาแล้ว เอ้ย เร็ว โอ้ คนลุกเลยอะ
No.
โอ้คนลุกเลย บอกเฮ้ยเดี๋ยวบอกให้พี่เขามาฉีดตรงนี้หน่อย
โอ้โห แล้วคือ
พี่เอง เร็ว เอ็มน้อง
เออรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วไป
ตื่นเลยตื่นเลย
ไปไปไปเดี๋ยวตื่น
ไม่มีเขารู้แล้วลุกเลย
โอ้ย
เออลุกมา
ไปนะลุกกันเถอะไป
ไม่มีคำว่ารู้แล้วเว้ยมีแต่ลุกเลย
ลุกขึ้นมาให้เห็นลุกขึ้นมาให้เห็น
มายืนตรงนี้มายืนตรงนี้
เนี่ยวันเนี้ยกะจะไม่สระผมเนี่ยดูดิไม่ได้ว่ะ
ลุกขึ้นมายืนตรงนี้
ไอ้น้ำ
มาปรบมือสามทีตรงนี้ให้เห็นเร็ว
มันเช้าอยู่เลยปะวะพี่ไปเนี่ย
อุ้ยมันเที่ยงแล้วมันบ่ายแล้วเนี่ย
เอมิกาท่าน้ำนนท์นี่มันจะเที่ยงจะเที่ยงจะบ่ายอยู่แล้ว
ใครทำอะไรตึงตังไปบอกให้หยุดเลยพี่
ไปบอกเขาดิเขาเก็บเวที
รอเลยรอเลย
เร็วๆรีบๆตื่น
สองคนไปเถอะเนาะร้อง
นอน รบกวนพี่เปิดซาวผีหลอกให้สองคนนี้หน่อยครับ
กูขอดังๆครับ
มันจะได้ตื่นมันจะได้กลัว
ชุดเนี้ยไม่กลัวแล้วนอน
เร็วๆตื่นเร็วๆ
สองคนจะทำอะไรก็ไปทำเถอะเนาะ
เฮ้ย พูดงี้ไม่ได้ด้วย นี่เสียแคลอรี่กี่กี่กี่เท่าไหร่เนี่ยขึ้นมาเนี่ย เร็ว ตื่น ตื่น ตื่นไว้ เฮ้ยตื่นไว้ เฮ้ย
โอ้ยตื่น
เฮ้ยตื่นไว้เฮ้ย
ตื่น โอ้ คิว
เฮ้ยตื่น
เกลียดคิวอ่ะ
เฮ้ยตื่นเร็ว ตื่นแล้วเฮ้ย เออ
เนี่ยบ้าหรือเปล่าเนี่ย
เออตื่น
ดูหน้าไอ้น้ำ
เร็ว ลุกขึ้นมาเร็ว
ก่อนนอนอมซาลาเปาเลยเหรอ
เนี่ยนอนเยอะแล้วมันน่องหัว
เด็กเราเนี่ยนิสัยไม่ดีเนี่ยจะนอนจะเอาซาลาเปามาอมเนี่ยฮะ
เนี่ยมันเป็นคนขี้งกอย่างเงี้ย
มันยังไง งกจริงๆเลยงกกินจริงๆเลย
พับผ้าเลยพับผ้าเลย
โอ้ยคิวบ้าปะเนี่ยพี่ภูมิไปเล่นแล้วบีกันไปไปไป
ก็นี่ไงก็มาชวน
ไม่ใช่ ไปกันสองคน
ไม่ได้มันไม่มัน
มันไม่ครบทีม
โอ้ คุณ
เร็วเร็ว
มันใช่เรื่องไหมคุณฮะ
ตกใจหน้าตัวเองมั้งไหมเนี่ย
ในปากแดงจัง
อันนี้นอนหรืออืด ตื่น
โอ้เสร็จ
ตอนนอนฉีดอะไรเข้าไปหรือเปล่า
โอ้เสร็จ
ภูมิ ภูมิสิทธิ์วงสมบูรณ์
ภูมิสิทธิ์ วีสอง
อุ้ม
หันหน้า
อุ้มสิ
หันหน้ามองไอปอน
เห็นไหม
เออภูมิ ไอปอนหันมาตลกมากเลย
เนี่ย ทำไมครับว่าผมไม่ได้
ช้าช้าช้า
พับผ้าห่มมันยากขนาดนั้นเลยเหรอวะฮะ ดีมาก โอ้ยไม่ต้องแก้ทำไม
ทำไมของเรามันเป็นอย่างนี้อ่ะ
ไม่เอาไปคืนมันนะเนี่ย
เร็ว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 
อืมออกไปสิเขาก็จะพับผ้าห่ม
คิว ไปตาย
อะไรนะ
ไปตายไซกับไปโลดเรียนไปก็บ่มีประโยชน์
เรียนไปไหม
เรียนไปกับบะมี่ไปอยู่อยู่ไปกับบะมี่ไปอยู่อยู่ใต้ใส่ไป กันแล้ว จะไปไหนก็ไปไหมคิว
มาอยู่นี่เร็ว เร็วเร็วตื่นเร็ว
เคยมีคนบอกว่าแกน่ารำคาญว่าคิว
ไม่มี เร็วเร็วเร็วตื่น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 
คิวอ้วนน่ารำคาญ
ไอ้
นิชาทร
อะไรครับ
จะไปไหนก็ไปไป ตาเหลืองมาเลยเนี่ย เฮ้ย เลอะ
ไม่เป็นไรหรอก
อ่ะอ่ะอ่ะเนี่ย
นอนเยอะนะ
แต่เนี่ยวันนี้มันวันที่ห้าแล้วเนี่ย
อะไร
ยุ่งอีกอ่ะ ยุ่งตลอด
อะไรนะ พูดอะไรนะ
ยุ่งตลอด
เขาบอกเอง
ไปนอนต่อ
เฮ้ยเฮ้ย ไม่ตื่นแล้วมาดูมันสิอ่ะ ดูอยู่ตรงนี้ดิโคตรขนลุกเลยดูดิ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เอาเป็นพันอ่ะ
ดูมาดูนี่
ไม่นะนี่คือตลอดทางเลย
นี่นี่
นี่ นี่ยาวถึงนี่
ใช่เหรอวะ
ยาวถึงนี่เลย นี่ นี่ นี่ครับผม
โย โย มาพี่เราไปเอามา
ให้เวลาสิบห้านาที
นะ
เป่าผมไม่เสร็จทำอะไรเสร็จ
ไหน สิบห้านาทีนะ
เกลียดมาก
ว่าแบบ